ครูใช้ลักษณะการหยุดนะครับ หยุดลงไปอย่างเงี้ย ถ้าหยุดยังไม่ได้ซ้อมหยุดก่อนนะครับก็คือเล่นหยุดเล่นหยุด สวัสดีครับคุณตัวครับ พบกันเช่นเคยเนาะวันนี้ก็จะมาอธิบายในคลิปนี้นะครับเป็นการอธิบายการตีคอร์ดใน pattern ของ A นะครับ Major F sharp minor แล้วก็ B minor แล้วก็ E เหมือนเดิมนะครับแต่เราจะแตกต่างออกไปก็คือมือข้างดีดนะครับหรือมือขวานั่นเองนะครับเราจะเล่นแบบจังหวะที่เป็นลักษณะการเล่นที่มี ghost note นะครับก็คือการเล่น มีการตบหรือหยุดอย่างนี้นะครับ ในกีตาร์มือใหม่นะครับก็ จะเป็นปัญหานะครับเรื่องการตบนะครับลักษณะการตบนะครับหรือว่าการดีดคอร์ด โน้ตที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือการหยุดมือนะครับหยุดมืออย่างนี้เนาะ ไม่ใช่ตบอย่างนี้นะครับไม่ใช่กระแทกเข้าหาตัวนะให้ตบลงไปบนพื้นนะครับ แบบนี้นะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ครูก็จะเล่นเป็นลักษณะการเล่นลง ตบขึ้นลง ลงนะครับตบนะครับตัวทีนะลงตบขึ้นลงตบอย่างนี้นะ คุณจะใช้ลักษณะการเล่นเป็น พูดคำว่าตบก็คือการหยุดนะครับการหยุดสายนั่นเอง ลงฉับหรือว่าเรียกมันฉับก็ได้ลงฉับขึ้นลงฉับอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือตามโน้ตก็จะเป็นโน้ตตัวดำ แล้วก็ตามด้วยกระเบ็ดหนึ่งชั้นลงขึ้น แล้วก็ ลงตัวดำแล้วก็ตบเป็นฉับนะครับฉับก็คือจังหวะตบเป็นของตัวดำก็คือลงฉับขึ้นลงฉับนี้นะดูตามไดแกรมเลยเนาะแล้วก็ F sharp minor ก็จะเป็นลักษณะเหมือนเดิมลงฉับขึ้นลงฉับต่อไป B minor ลงฉับขึ้นลงฉับ E ลงฉับขึ้นลงฉับอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราก็จะฝึกเป็น pattern ต่อกันนะครับ A F sharp minor B minor แล้ว E เนาะมาดูกันครับ ทีนี้พอได้กดได้อย่างนี้แล้วก็เราก็จะฝึกเช่นเคยกับ metronome นะครับมาตั้ง tempo กันครับ คุณจะตั้ง tempo สักประมาณ66เนาะ66หรือ60ขึ้นก็ได้นะครับแต่ไม่ควรเกินนี้นะมือใหม่เนาะเดี๋ยวเราจะโฟกัสที่จังหวะแล้วก็คอร์ดไม่ทันนะครับ one two three ไป F sharp minor B minor E ทีนี้ครูให้ดูฝั่งนี้นิดนึงนะ ฝั่งที่ฉับนะเวลาครูดีดลงนะครับสมมติครูกดคอร์ด ครูใช้ลักษณะการหยุดนะครับ หยุดลงไปอย่างเงี้ย ถ้าหยุดยังไม่ได้ซ้อมหยุดก่อนนะครับก็คือเล่นหยุดเล่นหยุด เล่นหยุด ไปอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยมาสลับเนาะ พอเข้าใจไหมครับ น่าจะได้เนาะ ถ้าเล่นกับเมโทรนอมไม่ทันยังไงนะครับที่ลักษณะที่เราเล่นนะเราจะมาฝึกเปล่าๆก่อนนะครับเราฝึกเปล่าๆก่อนก็คือเล่นอย่างนี้ ให้ เคลียร์ไปทีละคอร์ด เคลียร์ไปทีละจังหวะ แบบนี้ แล้วก็ลง ถ้าคล่องแล้วก็เล่นให้เร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับลองเอาไปฝึกกันดูนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรที่เกี่ยวกับการเล่นกีตาร์นะครับหรือว่าทฤษฎีดนตรีอย่างอื่นก็ได้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวครูตัวจะมาตอบเนาะ พบกันใหม่กับ EP หน้าครับสวัสดีครับ